วันนี้นะคะเรามาอัปเดตกันหน่อยนะคะอันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะคะกวางตุ้ง นี่กวางตุ้งนะคะพร้อมที่จะ ขยายสู่แปลงปลูกเยอะแยะเราปลูกนิดหน่อยๆนะคะพอกิน นะแบ่งขายบ้างนิดหน่อยเพื่อนำมาซื้อเมล็ดพันธุ์ในครั้งต่อไป อันนี้มาดู อันนี้ด้านนี้เป็น ผักคะน้า เริ่มจะ ออก ใบเลี้ยงมาแล้วนะคะเราจะได้ขยาย ลงไปให้เต็มแปลง อ่านะคะประมาณนี้คะน้าจะใหญ่ จะโตช้ากว่ากวางตุ้งนิดนึง ด้านนี้ก็เป็นผักชีผักชีนี่จะขึ้นช้ามาก นะคะ อันนี้ส่วนของการเพาะกล้าเหมือนกัน อันนี้เป็นต้นมะเขือ มะเขือกลมลูกขาวๆนะคะแล้วเราจะเอาไปลง ในหลุมปลูก รอเขาอายุสิบห้าวันให้มีใบ พี่เลี้ยงเกิดขึ้นมาก่อน นะคะอันนี้เยอะมาก ต้องแบ่งชาวบ้านอีกแน่ๆเลยอันนี้เป็นส่วนของผักบุ้งงอกนะคะต่างที่เราปิดเอาไว้ หลายวันแล้ววันนี้ก็ครบ วันที่หกนะคะวันที่หกพอดีเราก็ต้องแกะเอาเปลือกเหล่านี้ออกทิ้งไป แล้วเราก็มาเปิดให้เขารับแสงแดดยามเช้านะคะ แล้วใบของเขาก็จะมีสีเขียวขึ้น วันนี้เราก็เปิด เปิดหมดเลยนะคะเปิดหมดเลยเราเพาะไว้สิตะกร้าเพาะไว้เพราะความอยากกิน <laughs> สอนนักเรียนมานะคะก็เพาะไว้แล้วรอบหนึ่งรอบนี้ก็ เพาะเอาไว้ทำกับข้าว อีกทางหนึ่ง วันก่อนถั่วงอกเราก็เพาะแล้วนะคะคุณแม่ผัดไทยไปเรียบร้อยแล้ว ผัดหมี่โคราช วันนี้ในส่วนของผักบุ้งงอกเราจะทำเมนูอะไรนั้นมารอดู วันนี้ใบยังเหลืองๆอยู่นะคะเดี๋ยวพอเขารับแสงอาทิตย์ยามเช้านะคะเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นสีเขียว เราก็จะแพ็คใส่ถุง นิดหน่อยนะคะเอา จำหน่ายบ้างเล็กน้อยนะคะเพื่อจะเอามาซื้อเมล็ดพันธุ์ ไว้ปลูกในครั้งต่อไปนะคะอันนี้เราต้องเก็บเปลือกมันออก เนี่ยเปลือกของเมล็ดออก ใบไม้เขาจะได้แผ่รับแสงอาทิตย์ได้เต็มที่ ช่วง สายๆกว่านี้นะคะมันคงจะมีสีเขียวขึ้นเพราะจะแสงอาทิตย์มาแล้ว ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ ปลูกอายุโตธรรมดาทั่วๆไปเราจะให้เขา ยี่สิบวันเราจะมาเก็บ รับประทานได้ นี่มาดูของส่วนนี้อันนี้เป็นแตงกวา แตงกวาที่เพาะไว้นะคะจะให้ขึ้น ค้างท่านนู้นนะขึ้นค้างสวยๆเลยอืม เราจะปลูกใส่เข่งแบบนี้นะคะแล้วก็ไปขึ้นค้างสวยๆฝั่งนู้น ทำค้างเสร็จหมดแล้ว นี่ผักชีนะคะละไปไม่ได้เลยผักชีมีดอกแต่ไม่รู้จะมีเมล็ดให้เราหรือเปล่านะคะเราจะลองทิ้งเอาไว้ดู อ่า ในนี้ก็เป็นส่วนของแตงกวา แตงกวานะคะนี่ ใบใหญ่ๆนี่ก็เป็นบวบค่ะ บวบนะคะ ขึ้นค้างเลยเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นฟักทองนะคะ ฟักทองอยู่ตรงนี้ ฟักทอง ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ผสมกันไป ส่วนแตงกวานี้ค้างนี้เดี๋ยวเราจะรื้อ รื้อออกแล้วไม่มีผลผลิตแล้วนะคะ ต้นก็โทรมมาก เดี๋ยวเรารื้อออกแล้วจะมาปรุงดินตรงนี้ใหม่ เพื่อจะนำกวางตุ้งหรือผักคะน้าตรงนี้มาลง นี่ด้านนี้ก็มีส่วนของผักชีนะคะ ถามว่าทำไมปลูกเยอะจังสลับปะปนกันไป ต้องปลูกแซมผักที่มีกลิ่นฉุนๆบ้างนะคะ แมลงจะได้ไม่มากินต้นไม้ของเรา อันนี้ต้นหอมค่ะ เกิดจากความชื้นฝนตกเยอะ เขาก็โผล่ไอ้หน่อต้นเล็กๆขาวๆมาให้เรานะคะ แม่ก็บอกว่าเอามาปลูกเถอะ ก็เลยปลูก ตอนนี้เจริญเติบโตงอกงาม สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้จะเป็นหอมแดงที่อยู่ในครัวเรือน นี่เรามาปลูกลงแปลงขนาดนี้นะคะ ก็เอาไว้รับประทานได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชีเช่นเดิม ปลูกแซม ปลูกแซม ปลูกแซมทั่วๆไปนะคะ ช่วยกันดูแล ใช้วิธีการแบบธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะคะ เราไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แปลงเล็กๆน้อยๆแต่มีผัก รับประทานทุกมื้อนะคะ ปลูกเอง รับประทานเองปลอดสารพิษแน่นอน แนะนำให้เพื่อนๆลองมา ทำ ในแปลง ปลูกข้างๆบ้านของเราเองนะคะ นิดๆหน่อยๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อผักจากตลาดมารับประทานมากนักนะคะ เราจะได้ มีผักที่ปลอดสารพิษเอาไว้รับประทานเอง นี่ดูนะคะ ใจโตมากแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ เราจะย้าย เขา ไปปลูกฝั่งนู้นที่มีบริเวณกว้างๆอยู่นะคะ ย้ายลงไปเพื่อจะให้ต้นมันใหญ่ขึ้นมานิดนึง โอเค วันนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ